คน วันพุธ บางทีนะ ถามเข้ามามากมายว่า คู่แท้วันพุธนี่ ต้องเป็นวันไหนอาจารย์บอกว่าจริงๆคบได้ทุกวันนะ ลองมองนะ วันพุธจะคบวันพุธด้วยกันก็มักจะ คุยกันเรื่องอนาคต เรื่องของลับสมองลองปัญญาชอบลองความฉลาดกัน คือคนพุธนี่ต้องคุยกับคนที่แบบรู้เท่าทันกันนะถึงจะคุยกันรู้เรื่อง ยิ่งหัวการค้าเหมือนกันเนี่ยก็ยิ่งชอบ เรียกว่าจะสร้างอนาคตจะพากันไปร่ำรวยกันเถอะ พุธถ้าเกิดว่า เป็นแฟนพฤหัสบดีใช่ไหม ก็ชอบคุยเรื่องแนวคิดหลักการปรัชญาชีวิตการดำเนินชีวิตคือมันไม่ออกแนวโรแมนติกหรอกแต่มันออกแนวเหมือนกับ คนที่ เอาเรื่องของอนาคตเรื่องความมั่นคงมาคุยกัน แล้วก็มันก็จะรู้สึกว่าอุ่นใจว่าถ้าเราเป็นแฟนกับเขาเนี่ย ชีวิตเราอ่ะ มันก็คงจะพบกับความมั่นคงในที่สุดนะเนาะ พุธ ถ้าเป็นแฟนวันศุกร์ อันนี้นี่ เข้าขากันดีเรื่องของไอเดียความคิด ว่าไงว่าตามกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ เป็นพวก มีหัวคิดธุรกิจการเงินการทอง พอๆกันทั้งคู่ อนาคตรวย เพราะว่าเผลอก็เดี๋ยวเราไป ทำธุรกิจอะไรดีหยิบจับอะไรดีมาทำเป็นเงินเป็นทองนะพุธกับศุกร์ พุธกับเสาร์ คล้ายๆพุธกับศุกร์แต่ว่ามีข้อแตกต่างเรื่องของ ระดับ <laughs> สิ่งที่พูด ชอบพูดเรื่องเงินทองนี่ชอบพูดเรื่องใหญ่ๆไปเลย แต่บางทีมันก็ขัดกันในเรื่องพุธเนี่ย หัวก้าวหน้าเสาร์ ชอบที่จะ ทำอะไรเหมือนกับเดิมๆใช่ไหม มันก็จะ สามารถทำ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้แหละแต่ต้องตกลงเรื่องของการเปลี่ยนบางอย่าง ถ้าเสายอมเปลี่ยน ถ้าพุธเสนอผ่าน มันก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะ ที่ไปได้ดีในเรื่องของความมั่นคงสังเกตดูว่าพุธคุยกับใครนี่มักจะ มีเรื่องธุรกิจการเงินการงานที่มั่นคงเข้ามาเอาก็ดีนะ ถ้าเรามองว่า จะมีความรัก ทั้งทีขอความมั่นคงในชีวิตเรื่องของการเงินการทองด้วยเนี่ยให้คบหาคนวันพุธเอาไว้ พุธถ้าคุยกับคนเกิดวันอาทิตย์ อันนี้ก็มักจะ ทำอะไรที่เหมือนกับ เป็นหลักเป็นฐาน <laughs> คล้ายกับว่า ถ้ามีสัญญาเป็นแฟนได้คงต้องเขียนสัญญาเป็นแฟนถ้ามีข้อตกลงอะไรบางอย่างได้ก็คงต้อง ยึดถือปฏิบัติตามจึงจะผ่านขั้นตอนไปสู่การมั่นหมายและแต่งงาน ถ้าหากว่า จะต้อง มีข้อแม้เงื่อนไขกันมากมายเพื่อ จะทดสอบว่า จะจูงมือกันไปในจนถึงแก่เฒ่าเลยหรือเปล่าเนี่ยก็คือ พุธกับอาทิตย์นั่นแหละเขาจะเป็นอย่างนั้น พุธกับจันทร์อันนี้น่ารัก เพราะว่ามักจะพูดหวานใส่กัน มักจะอารมณ์ดีใส่กันวันจันทร์อ่อนโยน วันพุธวาทศิลป์ดี เพราะเราอาจจะเคยเห็น คู่รักที่คุยกัน ขาครับผมอะไรพวกนี้ดูน่ารักเนี่ย สำหรับพุธกับจันทร์เพราะว่าจะเป็นคนที่ โอภาภาใสนะอัธยาศัยดีทั้งคู่เป็นห่วงเป็นใยกันดี take care และนุ่มนวล พุธกับ วันอังคาร อันนี้ก็มักจะ เดือดเดือดในเรื่องของอารมณ์และคำพูดคำจาที่จริงมันเกิดจาก อังคารจะคิดเร็วพูดเร็วอาจจะไม่ได้ ถนอมน้ำใจพุธมากนัก ส่วนพุธก็ถือว่าตัวเองก็ มีดีพอตัวแล้วก็พร้อมที่จะโต้ตอบอยู่เสมอ นั้นคำพูดคำจาของพุธที่โต้ตอบอังคารไปก็อาจจะหนักหน่วงรุนแรง สุดท้ายก็จะกระทบกระทั่งเรื่องของคำพูดอยู่บ่อยๆแต่ข้อดีคือทั้งสองคนนี้เป็นคนฉลาดทั้งคู่อังคารฉลาดแบบ มีปฏิภาณไหวพริบพุธฉลาดแบบการคิดการอ่านเป็นขั้นเป็นตอน ถ้าร่วมมือกันก็ร่ำรวยไป ไม่ยากนะ แต่ต่างคนอาจจะต้อง ห่างกันแล้วอยู่ใกล้กันเป็นระยะ อยู่ใกล้กันมากเดี๋ยวอารมณ์มันเดือด จังหวะเวลาก็สำคัญ ครั้งแรกๆเลยนะ ที่คาดหวังได้ว่าคนเกิดวันพุธเนี่ย จะเจอคู่แท้เนี่ยอยู่ที่อายุ23ปี นี่คือวัยต้นๆนะ23ปีนี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ คือบางคนถ้าสมมุติแต่งงานเร็วหรือมั่นหมายเร็วหรือตกลงปรงใจที่จะบางที ไม่รู้ล่ะยุคสมัยใดก็แล้วแต่มันก็มีมาเสมอแหละการอยู่กันโดยที่ไม่ได้แต่งอะไร23นี่เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสที่จะเป็นจังหวะที่มั่นคง แต่ถ้าจะถึงขั้นที่ว่า น่าจะแต่งงานเลย อาจารย์ให้มองจังหวะแรกนะ คนวันพุธที่อายุ28ปี ช่วง28ปีจะเป็นช่วงที่คาดหวังได้ว่า คนที่คบอยู่ในตอนนั้นมีโอกาสสูงก็แล้วกัน ที่จะเป็นคนที่จะอยู่ได้ในระยะยาวยังไม่ได้บอกว่าตลอดชีวิตนะ จนกระทั่งอยู่ได้จนถึง31ยังคบกันอยู่ ถ้าคนที่เจอ28หรือคบกันก่อน28นะ แล้วคบกันลากยาวไปถึง31นะ แล้วไม่มีใครเข้ามาทำให้รวนเรสับสนนะ มีโอกาสสูงที่จะเป็นคู่แท้ แต่ถ้า31ไม่ได้ ไม่ได้อยู่กันไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ ไปรอ39เลย <laughs> ไปรอ39เลย ตอนนั้นแหละน่าจะเป็นแบบจุดตัดสินแล้วว่าอ๋อ39นี่ถ้ามองนะการ เงินการทองความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็เริ่มมั่นคงใช่ไหม มันก็เริ่มที่จะ เหมือนกับ ตกผลึกได้อะ อะไรที่เคยผิดพลาดก็ แก้ไข แล้วก็พร้อมนะที่จะ สละความสุขบางอย่างที่เป็นส่วนตัวเพื่อ ชีวิตคู่เพราะว่าชีวิตคู่ คำมันพูดอยู่แล้วว่าชีวิตคู่คือมีชีวิตเป็นคู่ใช่ไหมคิดอะไรคิดเป็นคู่ทำอะไรทำเป็นคู่ทำเพื่ออนาคตร่วมกันต่างหลักทางต่างตัวสร้างครอบครัวด้วยกันตรงนี้มีลูกหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง ก็เริ่มที่จะพร้อมที่จะเจอคนที่ตกแต่งมั่นหมายได้หรือถึงไม่ได้ตกแต่งมั่นหมายแต่ว่า สามารถที่มีสินทรัพย์ร่วมกันได้ ค่อนข้างมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนหรือใครก็แล้วแต่ อายุหรือวันที่อาจารย์พูดเนี่ยมันเป็นเพียงภาพรวมแต่การเจาะลึกมันจะเกิดจากการที่เราเอาวันเดือนปีถ้ารู้เวลาเกิดด้วยของเราของคนรักเนี่ย มาถามอาจารย์การตรวจดวงชะตาความรักอย่างเดียวเนี่ยก็ถามหลังไมค์ได้ก็มีอัตราค่าบริการครูเท่าไหร่จองคิวเมื่อไหร่ก็ว่ากันไป จะทางโทรศัพท์หรือว่าจะเดินทางมาหาอาจารย์ก็ได้ แล้วถ้ารู้แล้วว่าดวงของเรากับคนรักเนี่ย ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะเราก็ต้อง พยายามประคับประคองกันไปใช่ไหม บางคนสถานะคือ กำลังลังเลใจจะคบกันหรือไม่หรือว่ามันแยกจากกันไปแล้วจะกลับมาหรือไม่เนี่ยอาจารย์ตอบได้หมดอ่ะพอมีวันเดือนปีเกิดนะ แล้วอยากจะเสริมดวงเอาแบบชั้นต้นเลย ผูกดวงคู่ใช่ไหม เอาแบบชั้นต้นหรือว่าจะเอาแบบชั้นสูงไปเลยก็ทำให้ได้หมดมันขึ้นอยู่กับว่า หนึ่ง สภาพของดวงคู่กันของเรากับคนรักเนี่ย ที่เราหมายมั่นปั้นมือเขาเนี่ย มันลึกซึ้งในระดับไหนหมายถึงมันจะยืนระยะได้ยาวมากน้อยแค่ไหนหรือสอง ความทุ่มเท <laughs> อันนี้สำคัญความทุ่มเทหรือการให้ความสำคัญ ที่เราให้กับคนรักของเราคนนั้นเนี่ย เราให้มากแค่ไหน เราให้ได้มากแค่ไหน เราก็ทำเท่านั้น อาจารย์สามารถที่จะบอกได้หมดเลย ใช้วันเดือนปีเวลาเกิดนะ ถ้ารู้นะ โอเคว่าโฉลกมากแค่ไหน เสร็จแล้วจะเสริมจะผูกดวงกันระดับต้นหรือระดับสูงนะ สามารถที่จะปรึกษาได้เป็นไลน์คู่หลังไมค์เนาะ กดโปรไฟล์และแอดไลน์กันได้ ไม่ว่าจะอายุ เท่าไหร่ ไม่ว่าจะ เกิดวันอะไรเนี่ย มันมีจุดที่ มันสามารถลงตัวกันได้ แค่เราอะ รู้รายละเอียดในเชิงลึกนะ แล้วเราก็ เสริมดวงให้ถูกจุดไง เพราะว่าเวลาที่ถอดดวงหรือเปิดดวงมาเสร็จแล้วจากการที่รู้วันเดือนปีเวลา มันจะทำให้สามารถจัดการในทุกอย่าง เราพบกันหลังไมค์นะวันพุธนะ ไม่ต้องห่วงทุกอย่างจัดการได้แน่นอน